กราบสวัสดี แฟนๆ Domepakornlamonline ทุกท่านครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมใหม่ของการเข้าชมและเข้าถึง Dome Pakorn Lam ออนไลน์ครับ เพียงท่านมีแค่ iPhone iPad หรือ iPod Touch ท่านก็สามารถที่จะรับความบันเทิงแบบสดๆ ชนิดรสต้นคอได้แล้วครับ ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเรา Domeonline App ครับ ผมจะขอสาธิตถึงแอปพลิเคชัน ซึ่งตอนนี้ยังเป็นตัว demo อยู่ ให้ทุกคนเข้าใจพื้นฐานและฟีเจอร์ที่น่าสนใจเบื้องต้นครับ ลองสังเกตแอปพลิเคชันที่อยู่ตรงกลางนี้ที่ยังไม่มีโลโก้ของไอคอนนะครับ นี่คือตัว demo ของ Domeonline App ครับ ถ้าผมคลิกเข้ามาหนึ่งฟีเจอร์แรกที่น่าสนใจและอยากจะแนะนำทุกๆท่านครับ นั่นก็คือ Dome Channel ครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วทุกๆท่านจะเห็นวิดีโอคลิปทุกๆคลิปที่ถูก feed เข้ามาอัตโนมัติในแท็บ Channel ของแอปตัวนี้นะครับ ละครละครละครคือคลิปล่าสุดที่ผมได้อัปโหลดลงไปครับ นั่นหมายความว่าทุกๆท่านจะไม่พลาดคลิปของผมทุกๆคลิปครับ ฟีเจอร์ต่อไปที่ผมภูมิใจนำเสนอครับ นั่นก็คือโดมออนไลน์ครับ ทุกๆท่านที่ไม่ได้ follow Twitter ผม หรือว่า add Facebook กับผม ไม่ต้องกลัวครับ เพียงท่านมีแอปอันนี้ ท่านก็จะสามารถติดตามทุกๆทวีตที่ผมทวีต ทุกๆเรื่องที่ผมโพสต์ลง Facebook หรือแม้แต่รูปที่ผมโพสต์ลง Facebook ก็จะมา feed เข้ามาอยู่ในโดมโฟโต้อันนี้นะครับ อีกฟีเจอร์แล้วกันครับ ที่ผมคิดว่าอันนี้สนุกสนานครับ นั่นก็คือ Interactive Game ซึ่งทางเราและทีมงานภูมิใจนำเสนอมากครับ เราจะเปลี่ยนเกมหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ในทุกๆซีซั่นทุกๆ episode สำหรับเวอร์ชันแรกของ Interactive Game เราขอภูมิใจนำเสนอด้วยเกมถ่ายภาพร่วมกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ เพียงทุกๆคนเปิดไอคอน Camera ใน iPhone นะครับ จะมี template ผม ยืนกลางร่ม ให้ทุกๆคนที่พร้อมจะให้ผมกางร่มให้ ใครสนใจเพียงแค่เอาตัวของคุณหรือเพื่อนของคุณ เข้ามายืนอยู่ตรงใต้ร่มนี้ ก็จะสามารถถ่ายรูปร่วมกับผมอยู่ในเฟรมเดียวกันได้แล้วครับ ที่สำคัญครับ ถ้าเราถ่ายรูปไปแล้ว เราสามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆดูใน Facebook หรือ Twitter ได้ทันทีครับ เจ๋งไหมล่ะ เอาเป็นว่านี่คือ 3 ฟีเจอร์คร่าวๆ ในอีกหลายๆ ฟีเจอร์ที่จะมีอยู่ในแอปพลิเคชัน Dome Online Application ครับ อีกไม่นานเกินรอ คุณจะได้โหลดแอปนี้ ขอย้ำว่าฟรีครับ ฟรีทันทีครับ ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ